สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ <laughs> e s i Studio นะครับช่วงนี้ไม่มีบอลนะแต่ล่าสุดมีข่าวอัปเดตมานะครับใช้คำว่าโผ 20 ตัวเต็งที่จะได้บัลลงดอร์อ้าวแล้วครับบัลลงดอร์ในฤดูกาล 2021-22 นี่ 20 ตัวเต็งมีออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วมีใครหลุดบ้างแล้วใครติดบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาแจ้งแถลงไขนะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามหรือกดถูกใจให้กับ e s i Studio ด้วยนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับเรามาเช็ค 20 อันดับตัวเต็งคว้าบัลลงดอร์ในปี 2022 กันบ้างดีกว่านะซึ่งเอาจริงๆบัลลงดอร์ในปี 2022 เนี่ยเอาค่อนข้างได้รับความสนใจนะครับเพราะว่าเหตุผลหลักหนึ่งเลยก็คือของทางฟองฟุตบอลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกฎนิดหน่อยถามว่านิดหน่อยแต่มีผลค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าบัลลงดอร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยใช้คำว่ามันมีรอบเขาเรียกอะไรอ่ะคือแบบคาบเกี่ยวนะครับระหว่างปีระหว่างฤดูกาลมันเลยกลายทำว่าการโหวตบัลลงดอร์ในแต่ละปีก็จะมีข้อครหาเต็มไปหมดนะแต่ในปีนี้นะครับฟองฟุตบอลเองประกาศแล้วนะครับว่าการคิดคะแนนโหวตของทางบัลลงดอร์ไปปีนี้เนี่ย ปัจจัยจะสะท้อนจากฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ดีที่สุดในฤดูกาลเน้นย้ำนะครับว่าในฤดูกาลมากกว่าที่จะเป็นนักเตะที่ได้ชูถ้วยรางวัลนะครับก็พูดง่ายๆว่าคือสิ้นปีฤดูกาลนะไม่ใช่ปีปฏิทินนะครับเพราะหลายๆคนจะชอบสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปีปฏิทินหรือเปล่าหรือปีฤดูกาล <laughs> บอกตอนนี้มีออกประกาศมาชัดเจนนะครับว่าเน้นย้ำนะครับว่าเป็นฟอร์มการเล่นในช่วงปีฤดูกาลนะครับคราวนี้นักเตะที่อยู่ในฤดูกาลระดับสโมสรก็จะมีโอกาสขึ้นเยอะครับส่วนทีมหรือว่านักเตะที่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติก็อาจจะมีโอกาสน้อยลงไปขึ้นอยู่กับการโหวตนะถือว่าเป็นอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนแต่มี Impact สำหรับการโหวตในครั้งนี้ค่อนข้างเยอะครับคราวนี้เรามาดู 20 ผู้เล่นที่ติดโผในครั้งนี้กันหน่อยดีกว่าด้วย 20 ผู้เล่นในครั้งนี้เนี่ยเป็นการโหวตของทางสมาพันธ์นักข่าวของทางยุโรปนะเรามาเริ่มกันที่ 20 เลยครับอันดับ 20 เป็นทางราฟาเอล เลอาของทาง เอซี มิลานครับผม เลอาเนี่ยเอาจริงๆถือว่าโชว์ฟอร์มค่อนข้างโอ้โหสุดเด็ดเลยครับในฤดูกาลเขาได้เลือกเป็น MVP ด้วยนะของทางเซเรีย ซึ่งตัวเลอาเองเนี่ยสามารถคว้าเอซีมิลานคว้าสตูเดโตในรอบ 11 ปีด้วยนะครับแล้วที่สำคัญยัง <laughs> คว้าแชมป์เซเรียด้วยนะถือว่าปีนี้เป็นปีที่เยี่ยมยอดของทางเรอัลเลยนะครับซึ่งสถิติของเรอัลในฤดูกาลปี 2021-22 เนี่ยเจ้าตัวทำไปทั้งหมด 14 ประตูแล้วก็ 14 แอสซิสต์นะครับติดเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 20 นะ คราวนี้เราข้ามของนักอันดับที่ 20 มาบ้างครับ มาอันดับ 19 อันดับ 19 นี้ใช้คำว่าเกาะอังกฤษส่งประกวดครับเกาะอังกฤษในฤดูกาลนี้ใช้คำว่าโดดเด่นหลายคนนะ ซึ่งในอันดับ 19นี่คือริยาดมาเรสของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาเรสเอาจริงๆ ถือว่าเป็นดาวซัลโวของแมนซิตี้แทบจะรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยอาจจะดู drop ลงหน่อย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนซิตี้เองสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองได้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญเจ้าตัวเหลือสัญญาแค่ปีเดียวด้วย ต้องดูว่าเป๊ปเองจะต่อหรือเปล่านะ ซึ่งสถิติของริยาดมาเลสในฤดูกาลที่ผ่านมานะ เจ้าตัวเนี่ยทำไปทั้งหมด 29 ประตูแล้วก็ 12 แอสซิสต์ถือว่าอยู่ในอันดับที่ 19 ได้อย่างสบายๆเลยนะ ส่วนอันดับที่ 18 นี่คือก็เป็นเพื่อนของทางตัวมาเลสนั่นแหละครับโรดี้ครับของทางแมนซิตี้อีกเช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางจะใช้คำว่าผู้ปิดทองหลังพระในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าโรเด้เองตัวประสิทธิภาพของการเล่นของเขาสถิติต่างๆ อาจจะไม่เยอะ แต่ ใช้ ประสิทธิภาพที่เล่นในสนามนี่ครับจอนะ ทั้งแม้กระทั่งเกมรับครับ ความแม่นยำในการส่งการคุมจังหวะ หรือแม้กระทั่งการทำประตูได้ทั้งลูกยิงไกลแล้วก็ลูกโหม่งเลยทำให้โรดี้เองเนี่ยสามารถติดมาได้อันดับ 18 นะครับ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาโรดี้เองยิงไป 7 ประตู แล้วก็ทำอีก 2 แอสซิสต์1แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้นะครับผม คราวนี้เราข้ามจากอันดับ 18 มาอันดับ 17 กันบ้างครับ อันดับ 17 ใช้คำว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เจ้าหนุ่มหน้าหวานตีซอนเฮืองมินนี่เองนะครับ ซึ่งซอนเฮืองมินในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลที่เยี่ยมยอดของทางเจ้าตัวกับทางสโมสรเลยนะ เพราะซอนเฮงมินเองเนี่ยสามารถคว้ารองเท้าทองคำร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ แต่สถิติของทางซอนเฮืองมินหลายๆ คนบอกว่าดีกว่าซาลาห์นะพี่ทำไมถึงพูดเช่นนั้น เพราะซอนเฮืองมินเองเนี่ยเขาได้รองเท้าทองคำโดยไม่มีลูกโทษแม้แต่ลูกเดียวเลยนะ <laughs> โอ้โหใช้คำว่าลูกโทษนี่แฮร์รี่เคนเอาไปหมดนะ <laughs> ซอนเฮืองมินบอกอยากยิงเหมือนกัน ถ้าได้ยิงลูกโทษป่านนี้เป็นดาวซัลโวเดียวไปแล้วนะครับ แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ถือว่าคว้ารองเท้าทองคำยอดเยี่ยมคู่กับทางซาร่า แล้วที่สำคัญยังทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เองได้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะ ซึ่งสถิติของทางซอนเฮืองมินในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยยิงไป 28 ประตู 10 แอสซิสต์โอ้โห นี่ถือว่าเป็นไอดอลคนเอเชียอีกหนึ่งคนเลยนะครับ คราวนี้เราข้ามจากอันดับ 17 มาหน่อยกันบ้างดีกว่า อันดับ 16 ครับเวอร์จิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลหงแดงลิเวอร์พูลเองในปีนี้อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่พวกเขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยอดทีมของทางเกาะอังกฤษแล้วก็ของทางยุโรปเลยนะ เลยทำให้เวอร์จิล ฟานไดค์ครับสามารถเข้าสู่อันดับ 16 ในการลุ้นบัลลงดอร์ปีนี้ได้ แต่ถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นหรือพูดง่ายๆว่าไปเปรียบเทียบกับซูเปอร์เซอร์ <laughs> ใช้คำว่าไปเปรียบเทียบกับซูเปอร์สตาร์อื่นก็อาจจะยากหน่อยนะครับเวอร์จิล ฟานไดเองในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขายิงได้ 4 ประตูครับ2แอสซิสต์แต่ที่สำคัญทำ32 clean sheet นะแล้วช่วยให้ลิเวอร์พูลเองสามารถคว้าแชมป์ FA ครับแล้วก็คาราบาวครับไป 2 ถ้วยนะครับเป็นแชมป์ลีกนะส่วนอันดับ 15 ครับเพื่อนทางฟานไดเลยเทียโก อาคันทาร่าครับอาคันทาร่าต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่เรียกความฟิตกลับมาเนี่ยเขาสามารถยกระดับใช้คำว่ายกระดับของแดนกลางของทางลิเวอร์พูลได้ขึ้นแบบคือผิดหูผิดตาเลยนะแต่ก็อย่างที่ว่าครับคืออาคันทาร่าเองความคงเส้นคงวาหรือแม้กระทั่งสภาพร่างกายก็อาจจะยังไม่ 100% นะทำให้ฤดูกาลที่ผ่านมาอาคันทาร่าเนี่ยทำไป 2 ประตู 5 แอสซิสต์ได้ 2 แชมป์ร่วมกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับทางเวอร์จิล ฟานไดนะครับส่วนอันดับที่ 14 ก็เป็นเพื่อนอาคันทาร่าแล้วก็เป็นเพื่อนฟานไดด้วยครับลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดเช่นเคยครับลุยดิอาร์ส ไอ้หนุ่มพลังใบนะครับต้องยอมรับว่าดีอาร์ตเองการย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะก่อนหน้านี้ดีอาร์ตเนี่ยกับปอร์โตเองก็ถือว่าสุดแล้วนะพอย้ายมาลิเวอร์พูลนี่ใช้คำว่าสุดกว่านะครับสามารถเป็นกำลังหลักของทีมได้ตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมาเลยเสียดายไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่นั้นเองซึ่งสถิติของดีอาร์ตเองเนี่ยทำประตูทั้งหมด 23 ประตูนะครับแล้วก็ได้ 10 แอสซิสต์นะครับผลงานโดยรวมดีเลยดีเลยนะครับส่วนข้ามจากอันดับ 14 มาบ้างครับมาอยู่ที่อันดับที่3ไออันดับที่ 13 นะอันดับ 13 นี่ใช้คำว่าเป็นทางบุนเดสลีกาส่งเข้าประกวดนะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่ครับคุณคู่ของเอเบลไรซิกนะซึ่งคุณคู่เองต้องยอมรับนะครับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นครับเพราะคริสโตเฟอร์เอ็นคุณคู่เองเนี่ยเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของบุนเดสลีกาด้วยนะแซงทั้งตัวเรวานแล้วก็ฮาแลนด์นะครับที่สำคัญสามารถทำประตูสำคัญให้ทีมคว้าแชมป์เดเอเบโพคาคือถ้าวัดจากฟอร์มคุณคู่แล้วถือว่าสู้ได้ครับแต่ถ้าเอาความโดดเด่นก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเลยทำให้คุณคู่เองเนี่ยติดมาในลำดับที่ 13 ซึ่งผลงานของฤดูกาลของเอ็นคุณคู่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยรอไป 35 ประตูกับ 20 แอสซิสต์นะโอ้ฝั่งเยอรมันนี่ยิงกันเยอะเลยนะครับ ส่วนอันดับ 12 ครับเป็นอังกฤษส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนครับแบร์นาร์โด ซิลวาแบร์นาร์โด ซิลวาเองในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมครับซึ่งเกมของทางแบร์นาร์โด ซิลวาเองมี Impact กับแมนซิตี้ค่อนข้างเยอะนะแต่สุดท้ายแล้วแบร์นาร์โดเองก็ยังไม่สุดใช้คำว่ายังไม่สุดนะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแบร์นาร์โดเองเนี่ยยิงไป 13 ประตูกับ 10 แอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับเลยทำให้เจ้าตัวเองเนี่ย ติดมาในลำดับที่ 12 นะ เราข้ามมาสู่ที่ลำดับ 11 ครับลิเวอร์พูลยังส่งเข้าประกวดเหมือนเดิม เป็นทางเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนถือว่าผลงานฤดูกาลผ่านมานี่ very good เลยนะ ถ้าเทียบจากตำแหน่งของเจ้าตัวเองเนี่ยพอเจ้าตัวเองเล่นเป็นแบ็คขวาแต่ก็อย่างที่บอกครับ เด็กหงหลายๆ คนเสียดายก็ไอ้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละ เลยทำให้เทียนเองติดแค่อันดับ 11 ซึ่งผลงานของเทียนเองเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเทียนทำได้ 2 ประตูครับกับ 22 แอสซิสต์นี่มันแบ็คจริงหรือเปล่านะ โอ้โหทำแอสซิสต์อย่างกระปีกเลย คราวนี้เรามาอยู่ใน top 10 กันบ้างดีกว่าครับ top 10 อันดับ 10 ครับฟิลโฟเดนของแมนซิตี้เราหลีกไม่ได้เลยครับว่าฟิลโฟเดนเองนี่ถือว่าเป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าฟิลโฟเดนเองเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย4สมัยแล้ว แต่อย่าลืมว่าโฟเดนเพิ่งอายุ 22 เท่านั้นนะ ถือว่าเป็นนักเตะอังกฤษที่มีอนาคตไกลนะครับ ด้วยความคล่องตัวและความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดี ซึ่งผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฟิลโฟเดนเนี่ยทำไป 14 ประตูครับ 15 แอสซิสต์เลยทำให้โฟเดนติดอยู่ในอันดับ 10 นะครับผม เราข้ามมาที่อันดับ 9 ครับ เป็นผู้รักษาประตูคนเดียวในรอบนี้เลยก็ว่าได้นะทิโบกูตัวของเรอัลมาดริด กูตัวเองฟอร์มการเล่นในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับผลงาน 9 เซฟ พูดง่ายๆว่าไม่มีข้อครหาในการติดมาในครั้งนี้แน่นอนครับ ทั้งฟอร์มการเล่นตลอดทั้งฤดูกาลของนายประตูทีมชาติเบลเยียมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะทีโบกูตัวฤดูกาลที่ผ่านมาเก็บ 23 clean sheet นะครับ 23 clean sheet นะ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลาลิกาสเปน แล้วก็ซุปเปอร์โกกานะครับ พูดง่ายๆว่าเป็น triple แชมป์เลยแหละ ถือว่าทำให้กูตัวติดมาอยู่ในอันดับที่ 9 นะข้ามมาอยู่อันดับที่ 8 ครับ อันดับที่ 8 เควินเดอบรอยน์ของทางแมนซิตี้ครับ เควินเดอบรอยน์ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีครับ ถ้าไม่ติดกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกับทางลิเวอร์พูลเนาะ เควินเดอบรอยน์เองเนี่ยสามารถเฉิดฉายในตำแหน่งของตัวเองได้อย่างโดดเด่นครับ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเควินเดอบรอยน์ทำไป 20 ประตู 18 แอสซิสต์กับ 1 แชมป์กับทางแมนซิตี้ในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ ถือว่าแต่ในทีมชาติเควินเดอบรอยน์เองก็อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับ เลยทำให้เควินเดอบรอยน์เองเนี่ยติดมาในอันดับ 8 นะครับข้ามมาที่อันดับ 7 กันบ้างครับ ลูก้าโมดริช ลูก้าโมดริชของเรอัลมาดริดครับ ลูก้าโมดริชนี่ถือว่ายังเป็นหัวใจสำคัญของทางเรอัลมาดริดเลยนะ อดีตใช้คำว่าอดีตนักเตะบัลลงดอร์นะครับ แล้วที่สำคัญลูก้าโมดริชเอง ถือว่าเป็น1ใน 10 ที่ติดการคัดเลือกบัลลงดอร์แทบจะเกือบทุกปีเลยนะ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาโมดริชเนี่ยมี 6 ประตู 4 แอสซิสต์แล้วก็ได้ทริปเปิลแชมป์ร่วมกับทางเรอัลมาดริดนะ ส่วนอันดับที่ 6 กันบ้างครับ อันดับที่ 6 ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เพื่อนของโมดริชนี่เองนะวินิซิอุสจูเนียร์ครับผม วินิซิอุส จูเนียร์ต้องยอมรับเลยนะครับว่าวินิซิอุส จูเนียร์เองเนี่ยสามารถยกระดับตัวเองและที่สำคัญเป็นฮีโร่ผู้ทำประตูชัยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัย 14 ด้วยนะครับแล้วทำให้วินิซิอุส จูเนียร์เองเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่สามารถใช้คำว่าคือพาเรอัลมาดริดเองเนี่ยยกระดับเพราะว่าวินิซิอุส จูเนียร์ตอนที่ย้ายมาเนี่ยหลายๆคนก็ตามมาดไว้นะว่าไม่น่าจะคู่กับเบนเซม่าได้แต่ที่ไหนได้กลายเป็นคู่หูมหาปลัยทั้งนั้นนะครับกลายเป็นว่าฤดูกาลที่ผ่านมาวินิซิอุส จูเนียร์ทำไป 22 ประตู 19 แอสซิสต์แล้วก็ได้ทริปเปิลแชมป์กับเรอัลมาดริดนะครับผมข้ามมาของทางอันดับ 5 ครับคิเลียน เอ็มบัปเป้หลายๆคนอาจจะบอกพี่เอ็มบัปเป้จะเข้ามาคว้าบัลลงดอร์ได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง ผลงานส่วนตัวของเขาจะได้หรือเปล่าคือมีโอกาสครับแต่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองต้องสามารถคว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนแต่ที่ทำให้คิเลียน เอ็มบัปเป้สามารถติดเข้ามาลุ้นบัลลงดอร์ได้อาจจะด้วยกฎใหม่ด้วยครับแล้วผลงานในลีกของเอ็มบัปเป้ยังไร้เทียมทานนะเล่นมาในช่วงฤดูกาลปี 2021-22 เอ็มบัปเป้ยิงไป 48 ประตู 31 แอสซิสต์แล้วได้ดับเบิลแชมป์กับทางตัวลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ได้ของทางตัวยูฟ่าเนชั่นลีกของทีมชาติด้วยนะถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับข้ามมาอันดับ 5 เป็นอันดับ 4 กันบ้างครับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ของบาเยิร์นมิวนิคครับ คือคงไม่ต้องมีอะไรอธิบายสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้กวาดรางวัลส่วนตัวมานักต่อนักแชมป์บุนเดสลีกาเอ่ยแชมป์นู่นแชมป์นี่มากมายซึ่งสถิติของเลวานในฤดูกาลที่ผ่านมายิง 56 ลูกคุณพระเกิน 50 ลูกต่อฤดูกาลนะกับ 11 แอสซิสต์และได้ดับเบิลแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเลยทำให้เลวานเองอยู่อันดับ 4 นะข้ามมาอันดับ 3 กันบ้างครับอันดับ 3 กับอันดับ 2 นี่ใช้คำว่าคู่กันเลยครับจากเกาะอังกฤษส่งตรงมาทั้งคู่นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะซาลาห์อยู่อันดับ 3 มาเน่อยู่อันดับ 2 นะครับสถิติของซาลาห์เอง 33 ประตู 19 แอสซิสต์ส่วนของมาเน่เอง 29 ประตู 5 แอสซิสต์ซึ่งผลงานทั้ง 2 คนเนี่ยต้องยอมรับว่าคงเส้นคงวาอาจจะมี drop บ้างครับแต่ในสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันเหมือนมันไม่สุดนะถ้าได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้มีลุ้นที่จะได้บัลลงดอร์แน่นอนครับแต่ดันไปตกม้าตายในรอบชิงคราวนี้เราข้ามมาอยู่อันดับหนึ่งกันเลยดีกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับไอ้หนุ่มเขาสวยอย่างคาริมเบนเซม่า เบนเซม่าจากเรอัลมาดริดนะครับคือไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยครับเบนเซม่าใช้คำว่าพิสูจน์ทุกอย่างให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะในฤดูกาลที่ผ่านมาเบนเซม่ายิงไป 47 ประตูทำ 15 แอสซิสต์คว้าทริปเปิลแชมป์กับเรอัลมาดริดซึ่งถ้าเบนเซม่าได้ตามที่คาดไว้จริงเขาจะได้บัลลงดอร์เป็นครั้งแรกในวัย 34 ปีเลยนะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นถ้าคนใครคนไหนโหวตคนอื่นก็แปลกแล้วครับเพราะว่าปีนี้เบนเซม่านี่ใช้คำว่าโดดเด่นจริงๆนะก็นี่แหละครับถือว่าเป็น 20 ใช้คำว่า 20 โผของตัวเต็งที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปี 2022 เพื่อนๆชอบคนไหน ขาดคนไหนไปคนไหนหลุดไปคนไหนเหมาะสมคนไหนว่ายังไงอย่าลืมพิมพ์ข้อความเข้ามาได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดติดตามให้กับ E Side Studio สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ